ใช้ฐานจมูกของลูกค้าเป็นที่ตั้งมือ
ค่ะแล้วพอวันนี้ใช่ไหมชุดเราสวยแล้ว เต็มที่แล้วเราต้องมีพร็อพ
จัดเต็ม
พร็อพเพราะฉะนั้นเราก็จะยืมของพี่ชายของเราค่ะก็คือพี่เทมสุดที่รักของขว
อ่ะ ยินัดีเลยครับ
ญ
ยินดีเลย
ยืมยืมรถพี่ชายมาแล้วจะบอกว่าพี่ชายของขวัญเนี่ยเป็นคนพิเศษด้วยนะ เพราะว่าอาชีพหลักพี่เป็นอะไรนะ
เป็น Flight Manager ของการบินไทย ก็ครับ
ฮารุฮาราแล้วก็ที่เรารู้จักกันเพราะอะไรนะ
ตอนนั้นเราก็ได้มาเจอกันจากพี่หนิงหรือเปล่าใช่พี่หนิง
ใช่
แล้วก็แบบว่าได้มีการได้มาดูดวงกัน
อืม
แล้วก็ได้มาดูกัน แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเหมือนกับว่าเราได้อัปเดตชีวิตกัน
ดูดวงจะบอกว่าพี่เทมดูดวงเลิศมาก
ใช่
ตรงนี้แหละมันเลยทำให้เราแบบว่าสนิทใกล้กันมากขึ้น
การมาเรื่อยๆใช่เป็นแนวทาง
เพราะว่าเอะอะขวัญก็จะแบบว่าฮัลโหลพี่เทมยังไงอะพี่เทมเปิดไพ่หน่อย
<laughs> อือฮึ
ขวัญ
ตอนโควิดนะขวัญก็
อ่า วิดีโอ
story วิดีโอคอลพี่เทมเปิดไพ่เปิดไพ่เรื่องงานก็รู้
ใช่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 
เรื่องความรักก็
รู้ มีเรื่องไหนไม่รู้บ้างพี่ แล้วตัวเอง
ทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับ ในขณะที่อุตส่าห์กำลังถ่ายงานอยู่ แพนไปทางนู้น
ใครอะ เพื่อนพี่ไปไหนหมดอะ
<laughs> พี่กำลังดูดวงกันอยู่
หลอกหลอกกันจริงๆ
เอาไหนบอกมาให้กำลังใจพี่ขวัญไงครับ แอบทำอะไรกันอยู่
ว่าจะมามาถ่ายกับกับกับน้องขวัญเที่ยว
ก็เลยตามมาเลย เพราะว่าปกติก็แบบว่าไม่ได้เจอตัวกันด้วยกัน ก็เลยได้มาดูกัน
อ๋อ
ครับ
ใครใครเป็นคนวางยาพี่หนิงมาครับ
น้องขวัญค่ะบอกว่ามีลิปสีมงคลที่แบบจะต้องใช้
อ่า ถูก
ฉะนั้นเนี่ยสีนี้ต้องมาโดนก็เลยมาอุดหนุนน้องขวัญที่นี่เลยค่ะ
ได้ครับ
ครับแล้วก็มาดูกันว่าสีไหนกำลังจะปัง สีไหนกำลังจะมา คังคุไบใช้สีปากสีอะไรสาวๆยังไงต้องติดตามกันนะครับว่าสีของลิปสติกของขวัญ อุษามณีสามารถผสมออกมาแล้วจะได้เป็นสีมงคลและมีเสน่ห์ห้ามตกเทรนด์นะครับ
ไม่ได้เลยตายอย่างเดียวเราเราโพสธรรมดาให้มันโพสคนเดียว มึงโพสคนเดียวไปเลย
เออเออเออ
ว้ายรอด รอดรอดเจ็บพี่เป็นให้หน่อยเรานี้ หอมเลย หอมคนดีก็อย่างนี้แหละค่ะเรื่องธรรมดาไม่เคยรู้สึกเลยสิต้องใช้ต้องมี ไป พี่อยากได้ร่มอ่ะชอบร่มอ่ะว้ายสวยมากค่ะจบเองร่มอ่ะว้ายสวยมากค่ะจบเอง เขินเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งของคนจะสวยมันก็ต้องมีตัวช่วยบ้างอะไรบ้าง
Yes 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 เออ
ยืนยืน
อะไรนะ
ยืนยืน
อันนี้
อะไรนะ
ยืนยืนทำไม
ยืนยืน
ยืนยืนไหนบอกว่าอยู่แล้วไง
นะเอาไฟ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 
อยู่เยอะแล้วนี่ทำงานได้ตังค์ไหม
อ้าวไม่ได้หรอ
อ้าวเนี่ยเนี่ยไม่ได้ทำงานได้ตังค์ไหมนะ ทำงานได้ตังค์ยังไม่เหนื่อยขนาดแบบนี้เลยงงมาก
เดี๋ยวให้
สวย
นี่เราจะมาอยู่ข้างบนนี้นี่บ้านเรา
ได้ข่าวว่าเพื่อนมาหาเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่มีเพื่อนบอย
อ๋อ
เพื่อนบอยมาหาเพื่อนบอยนั่งคุยกับเพื่อนแม่นั่งกิน enjoy eating อันนี้โอเคเข้าใจได้
สรุปเป็นเพื่อนแม่แล้วนะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนลูกด้วยแล้วเพื่อนแม่ด้วยแป๊บนึงแป๊บ ยังไงนะคะนี่มาหาหาเพื่อน
อ่าอ่าว่าไงครับ
อ่าหาเพื่อนขวัญแต่เพื่อนเทมทำอะไรคะ
อ๋อ เนี่ยกำลังดูดวงให้
ไปไหนก็ดูดวงเปิดไพ่
อ่ะ
คือเราอะก็รู้สึกว่าอ่ะแต่ว่าขวัญได้คำแนะนำมาจากนี่ค่ะ นี่นี่ก็แบบเพื่อนขวัญมาเห็นไหมการที่ขวัญมาเล่นขวัญไม่เล่นคนเดียวแน่นอนขวัญ
อ่ะ
เขาเรียกว่า
ต้องพาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าขวัญจะเหงามาก พี่หนิงนี่ก็คือเป็นเพื่อนขวัญตั้งแต่พาด้าแล้วเราก็ไปเรียนคอร์สปริญญาเอกด้วยกัน แล้วพี่หนิงก็เลยเมามอยว่าแบบเออขวัญควรจะต้องมีคนที่แบบว่าเป็นแนวทางชีวิต คำพูดประโยคเดียว พี่เทมเนี่ยค่ะก็ติดมาตลอดเลย ภาพแพนมาเราก็จะอยู่กันอย่างนี้ <laughs> นี่คือภาพแพนมาเราก็จะอยู่กันเป็นแพ็คแพ็คปีเลย triple
อ่านี่ไง ใช่นะครับแล้วก็ดูดวงกัน
เออ ใช่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะแบบว่าเหมือน นี่ปกติก็เป็นคนพูดเก่งนะพี่หนิง
ไม่ไม่ใช่นะแต่วันนี้ที่พี่ตามขวัญมาพี่ไม่ได้สนใจจะดูดวงกับเธอพี่ตามมาเพราะสีปากไม่ใช่พี่ตามมาเพราะสีปากพี่จะมาอุดหนุนเพราะตอน
คือมาเป็นเพื่อน
อืม
นี้พี่ดูละครแล้วพี่อิน
นะ
ใช่เห็นไหมขายของเก่ง
คังคุไบ
สมแล้วที่เป็นเพื่อน
เออ
สมแล้วที่แบบว่าเอออยู่ข้างๆกันสนับสนุนการ support กัน
เพราะว่า
พี่จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เทรนด์สีปากของขวัญเนี่ยมามากคังคุไบใครๆไม่ได้ดูนี่ถือว่าไม่ตกเทรนด์และประเด็นคือวันนี้ทำไมเทมถึงต้องมาวันนี้รู้ไหมทำไม
ลิปสติก
ทำไม เพราะว่าพี่เทมเนี่ยเขาจะมาดูว่าสีปากเนี่ยพอทาขึ้นมาแล้วเนี่ยสีเนี่ยเป็นมงคล
สีไหนมันจะมงคล เออ
เหมาะยังไงบ้าง
สาวๆนี่ห้ามพลาดจริงๆ แล้วเพราะว่าตอนนี้กำลังกำลังมานะ
ใช่
สีเนี้ย
ใช่
มันจะเป็นสีผสมกันเนาะ
อันนี้ก็เพื่อนกันนะนี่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 
นี่ก็เพื่อนกันกำลังดู
เพื่อนกัน
อันนี้คือน้องฮอนนี่คือพี่เบน
ดวงให้กันอยู่ อ่าฮะ
คือเราเวลาเราไปไหนอ่ะพี่จะมีความสุขในการที่ว่าเอ้ยใครอยู่ใกล้ไหนแล้วเราก็จะมาเป็น center กันอยู่ตรงกลาง
ครับ อืม
คือเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนน่ะรักเราแต่จริงๆไม่ใช่หรอกเขามาเขา center คือพี่เทม
พี่ตั้งใจมา
ด้วย
มาหาน้องหนูไหม
พี่จะมาดู มาดูสีปากน้องเพราะ
เออ
อ่า
ว่าวันนี้พี่บอกเลยว่าถ้าเทรนในการแต่งตัวเป็นแขกและเป็นคังคุไบได้ดีที่สุด
ใช่
ต้องต้องสีนี้เลย
ยังไงก็ต้องสีนี้แล้วก็เป็นน้องขวัญด้วย
ลิปสติก ลิปสติกซี่เลย
และที่สำคัญเนี่ยอ่าดูหน้าซะก่อนอ๋อเธอสวยนะวันเนี้ย
นี่ คือวันนี้ที่ขวัญใช้อะขวัญใช้สี จี เค แล้วขวัญก็ใช้สีวูด
อ่า ผสมกัน
ใช่ซึ่งพี่เทมมันก็จะบอกบอกว่าอย่างตัวขวัญเนี่ยธาตุราศีวันไหนขวัญควรใช้สีไหน
อืม อ่า อ่ะอย่างถ้าอย่างสีนี้นะสาวๆที่เป็นชาววันเสาร์จะต้องเป็นสีอิฐเป็นสีอย่างเงี้ยผสมกันแล้วที่กำลังอินอินเทรนด์ด้วยสาวๆนี่ก็ควรนะครับเวลา
วันเสาร์
วันเดียวกับพี่เลย
ที่คุณจะถ่ายรูปคังคุไบเนี่ยต้องแบบนี้ต้องสีนี้ผสมเลยนะครับ
เออ ถ้าสีนี้ก็คือเราใช้แค่สี จี เค หรือว่าเราจะผสมด้วยสีชานาก็ได้สื่อหรือว่าคนไหนถ้าแบบมีสีที่บ้านสีแดงแล้วคือมันแบบมันไม่ได้อย่างคังคูไบอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาสีบูทไปผสม
อ่า อืม อ่าแล้วมันก็จะทำให้แบบ
แล้วมันจะเหมือนแล้วก็ติดทน
เนียนเลย
ใช่แล้วเวลาเราทาอะไรมันก็จะไม่หลุดไม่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 โป๊ะ
ใช่
จริงๆนะน้องขวัญเนี่ยเขามีเทคนิคในการแต่งหน้าเยอะนะคะ
อืม
พี่อะอยากให้น้องขวัญแนะนำแนวทางการแต่งหน้าหรือการเอ่อ match สีของลิปสติกของน้องขวัญนะคะว่าถ้าพี่ต้องซื้อสีไหนทาคู่กับสีอะไรบางทีเนี่ยทาทาสีเดียวแล้วแบบมันจะแบบยังไม่พอเนี่ยเราต้องผสมสีไหนแล้ว
อืม ในการที่คุณจะกลับมาทาลิปสติกเนี่ยมาดูได้เลยว่าสีไหนปังสำหรับชาววันไหนอาทิตย์จันทร์อังคารเสาร์วันจันทร์ควรสีอะไรเสาร์วันอาทิตย์เสาร์ม่านต้องเป็นสีแดงหรือเป็นอะไรมาดูลิปสติกของน้องขวัญได้จะมีเฉดต่างๆสามารถที่จะเลือกได้เลย
ใช่ขวัญจะไม่เก็บไว้เดียวมันคนเดียวเดี๋ยวขวัญจะหาแบบว่าพล็อตแล้วก็ออกมาเรื่อยๆว่าอันนี้สำหรับชาวราศีนี้
อ่า อ่าช่วงนี้อ่าประมาณนี้
แล้วก็ชาวราศีนี้ขวัญก็จะลงดีไปอีกว่าวันอะไรเมื่อกี้ที่ดูแล้วรู้สึกเป็นไงคะ
ถูกต้อง อ่า
ตรงอยู่ค่ะ
โตแบบช็อกเลยป่ะ
ตรงใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจับให้แล้วพี่เขาเป็นคนจับ
อ่าใช่
เออ
แล้วพี่เขาก็พูดมาหมดเลยไม่ได้ให้เราพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งง
คือเขาจะบอกว่าพี่เทมมาพูดเยอะไป พี่เทมควรหยุด
ตอนพี่เทพให้หนูอ่านหนังสือเยอะเกินไปค่ะ
เออพี่พี่เทมควรหยุดพูดแล้วมันแปลกที่สุดคือตรงนี้ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามเดี๋ยวพวกเดี๋ยวบอก
คิดเอง
เออเดี๋ยวบอกเอง
คิดเองแล้วก็จับให้มาแล้วพี่เทมก็จะพูดกับบอก นี่คนบ้าปะเนี่ย
จะชี้นำยังไงใส่ชุดสีอะไรไปแต่งตัวยังไงไปอ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้คือไม่ได้มารีวิวนะ เออไม่ได้
ไม่ได้โอเค
เป็นเพื่อนกันเฉยๆไม่ได้ได้อะไรเลยนะ
อ๋อเหรอเอานึกว่าได้ตาค่าตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ตายละตายละฉัน
พี่ขวัญมีมิตรภาพที่ดีสิ่งที่ดีๆ product ที่ดีๆมาแล้วก็เอามาให้แฟนคลับขวัญเพราะว่าอย่างที่มันผ่านมาทุกคนจะจุกอกหมดขวัญที่ขวัญลงในไอจีว่าอืมโตมา
นมใหญ่ไปหรือเปล่าคะจุกอก
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อไม่คนคนละประเด็น
อ๋อเหรอไม่ใช่
คนละประเด็น
อ๋อไม่ใช่
คนละประเด็น
แล้วขวัญก็จะเอาสิ่งที่ดีๆรอบตัวขวัญอะเอามาให้แฟนๆในอุตสาหเลิฟเวอร์
Never let me go.